บล็อก ที เอช เติม trade reroll เติมเพชรเติม game pass อนิเมะแวนการ์ดอันที่จริงก็มีให้เติมกันอยู่ทุก map นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender Anime Last Stand All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy หรือ map อื่นๆอีกเพียบไปหากันเอาเองเธอบอกไม่หมด ไอ ดี ไก่หลากหลายรูปแบบหลากหลาย map มีให้เลือกเพียบเลยครับผมใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมบอก ที เอช ครับโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป solo Mountain Shrine นะครับหรือว่าศาลเจ้าบนภูเขานั่นเองครับผมซึ่งใน raid ใหม่นี้นะครับผมก็ตัวที่ผมแนะนำนะโกโจครับถ้าไม่มีโกโจครับอย่าห้าวคือลงได้แต่อย่าห้าวอย่าเลือก buff มอนให้มันโหดเยอะนะเออบอกไว้ก่อนโอเคอย่างน้อยๆคุณควรมีโกโจฮะซึ่งพอมีโกโจเนี่ยอะไรๆมันก็จะง่ายขึ้นครับแกสำหรับด่านนี้ก็เราเวลาเราลงเราจะได้เป็นวิญญาณเนาะแล้วมันจะมี buff ยิ่งเราเลือก buff มอนให้มันเยอะๆเราก็ได้วิญญาณเยอะก็ถ้าใครเคยเล่น เอ เอ ก็จะเหมือนอ่าอีเวนต์ฮาโลวีนปีที่แล้วนะครับผมตัวที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีอ่าอีกิทอูซุยจูโซ อะไรประมาณนี้นะครับเน้น Full เอ โอ อี เพื่อจะได้เคลียร์มอนง่ายๆครับมอนมันเยอะเออประมาณนั้นก็สำหรับเซตทีมผมผมไม่มีโกโจเนาะผมก็เลยไม่ใช้นะครับใช้เป็นตัวเก่าแทนแล้วกันนะตัว part เก่าแล้วก็ เอาซงจินบูมาคู่อีกิทนะแค่นั้นเองเรียกได้ว่าลงไปแนวทางให้ดูแล้วกันเออไม่ได้มาสอนหรอกเพราะว่าคลิปสอนน่าจะมีกันเยอะแยะแล้วล่ะก็มาลองลงขำๆดูครับว่าผมจะสามารถทำได้เท่าไหร่นะครับผมด้วยเซตทีมโบราณโบราณแถม skin ไม่มีใส่ด้วย คือถ้าเราได้วิญญาณมาเราไปสุ่มตู้เราได้ skin มาใส่อย่างอีกิทอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบ เก่งขึ้นใส่อูซุยเงี้ยมันเออมันจะได้แบบไปไปเก่งขึ้นในด่านนั้นแล้วพอแบบเรามี skin ใส่มันเก่งขึ้นทำ damage ได้เยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะเลือก buff มอนได้โหดขึ้นมันก็จะได้วิญญาณเยอะขึ้นไปอีกนะครับประมาณนั้นเออแต่ว่าผมไม่มีไงผมก็เลยแบบเออช่างมันละกันแต่ก่อนอื่นฮะก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวผมขอเอาวิญญาณไปใช้ก่อนเราไปสุ่มตู้กันก่อนตอนนี้ผมมีอยู่สองหมื่นครับผมสุ่มก่อนเผื่อผมได้ skin แต่ได้มาผมก็ไม่ใส่นะเออเพื่อจะได้ลงแบบไม่ใส่ให้คุณผู้ชมดูว่ามันจะได้แค่ไหน และผมได้ตัวพระเอกเลยไงแต่ผมขอ skin ตึงๆได้ไหมอ่ะโอเคก็ <laughs> นั่นแหละฮะอะไรที่เราอยากได้เราก็ไม่ได้หรอกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะไปดูกันว่าเราเล่นแบบไม่มีโกโจเนี่ยมันจะได้สักแค่ไหนนะครับผมผมบอกเลยว่ามันได้ไม่เยอะหรอกอย่างมากก็ สองพัน สามพัน เนี่ยอันนี้คือแบบสุดๆละจริงๆโอเคเราเลือกเป็นอ่าโมนาดก็ได้เราเป็นทีมโมนาดก็ได้นะฮะเพราะว่าด้วยเซตทีมของเราเราสามารถเป็นโมนาดทั้งทีมก็ได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมชอบแบบ buff เงินมากกว่าเงินเยอะๆเอารวยเอาเงินไปฟาดหน้ามันเอาเบจิต้าวางไป วางช้าไปนิดแต่ก็ก็ยังได้วาง อ่ะสักทีนึงไปอ่ะคอยวางตัวเงินเราไม่รีบอยู่แล้วเราสายชิวฮะ แล้วก็ด่านนี้นะครับมันจะมียันให้เราเก็บนะครับไอยันแบบเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเออก็คือข้างละสี่อ่ะก็คอยเก็บเอาครับข้อดีของยันนะครับมันมันทำ damage ได้ครับทำ damage ทั้ง map ซึ่งเวลาตัวหลุดเงี้ยก็กดได้ในช่วงแรกๆมันจะเฟี้ยวเอ้ย เอาดิแล้วมาถึงผมเลือก buff มอนเลยครับผม add สี่ dodge card นั่นหมายความว่า เพิ่มการ์ดหลบเนี่ยสี่ใบใบละ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ หนึ่ง สี่ใบสาม สอง สี่ สี่ สิบหก ตอนนี้นะครับมอนมีโอกาสหลบการโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเริ่มเกมมาผมก็เอาเลยไงผมอยากรวย เอาก็มาลองดู เราก็ผมผมจะไม่เลือก buff มอนอะไรให้มันเยอะหรอก เพราะว่า เราไม่มีโกโจเราไม่สามารถที่จะแบบหยุดแล้วตีมันได้เว้ย มัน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 มีข้อจำกัดอยู่นะหุย อันนี้ดีนะ อันนี้ดี ไอ้ buff loot เนี่ย คือมันจะสุ่มให้เรามา แล้วแต่ว่าจะได้สองอันหรือสามอันอ่ะ มันจะมี อ่า receive two random receive three random อย่างเงี้ยก็นั่นแหละ ถือว่าคุ้มครับเนี่ยผมได้ damage สิบสองได้ระยะสิบได้บอส damage ห้าสิบคุ้มเลย เออ อันเดียวคุ้มเลยฮะไปสบายเบจิต้าตัวเดียวเอาอยู่เบจิต้า Monarch ด้วยนะ ไม่ใช่เบจิต้าธรรมดา ตัวเงินผมก็ Monarch อย่างตึง อ่าแต่ตรงนี้เป็นตัวทองนะ แต่ตรงนี้เป็น Monarch มาเดี๋ยวเราวางตัว buff ก็หน่อย อ่า ผมวางตัว buff ตรงนี้เลยละกัน ผมไม่คิดอะไรเยอะ ขี้เกียจคิดเยอะ วางต่อตูดกันเลย แหมเป็นไง วางแบบรอเซตหยอดสูตรต่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่ไข่อ๋อเอาอันนี้ก็ได้อะ เนื่องจากว่าเรามันมี Monarch นะครับ การเลือกเพิ่ม damage เนี่ยมันจะได้เยอะกว่า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าสูตรคำนวณมันคือยังไงอะนะ <laughs> จริงๆตีเร็วมันก็ดีแหละ โอเค ตัวเงินผมตันละ ได้เวลาที่เราจะ มาไล่วางให้มันเสร็จๆแล้วนะเอาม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 า แล้วก็ทรงยินวูทรงยินวูนี่วางได้ไกลหน่อย เพราะว่าระยะมันไกลอยู่แล้ว ไม่รู้ระยะ buff ถึงป่ะ ถึงแหละ อ่าทรงยินวูวางเงี้ย อ่า แล้วก็ตัวนี้ตรงนี้แหละ วางรอบๆรอบๆน้องลินฮะ ก็อัพ E grid ให้ได้ Full เอ โอ อี ครับ ตอนนี้เป้าหมายของเราคือ Full เอ โอ อี จาก E grid นะครับผม แล้วก็ปรับทุกตัวครับเป็นบอสนะครับ บอสยังไงมันก็ตีตัวแรกอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นแต่ว่าบอสเดินผ่าน แล้วก็จากนั้นนะครับผม บอสมันไม่ตุยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากดยันระเบิด โอ้อ้าวยังตุยอีก โอ้โถเอ้ยว่าจะกดยันซะหน่อย อ้าวมียันเกิดก็เก็บครับ ยัน damage สองแสนสามแสนเลยนะ damage ประมาณสามแสนและสองแสนกว่าสามแสนประมาณนั้นแหละ แรงมาก อ่า ตรงนี้ โอ้โห เอา damage ครับ คือคือเราเลือกความโหดของมอนเพิ่มมันไม่ได้จริงๆว่ะดูดิ ดูมอนมันมาขนาดนี้แล้ว เอ้ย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 มาไงอะ มาไงวะน้ามันมีคนลักลอบจะเข้าบ้านเราฮะ คุณผู้ดู มันลักลอบเข้าบ้านเราเกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ดีนะผมมองเห็นทันอ่ะ ดีนะตาผมมันไวไง
ประสาทตาผมไวมาก
โอเค หุย หุย หุยดวงโคตรดี เฮ้ย ถ้าได้อันนี้ อันนี้ขึ้นคือเลือกเลยนะครับ ดูดิ คือเราได้ไอเนี้ย ได้วิญญาณร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรีๆอ่ะ ถ้าได้เลือกเลย เออแต่ถ้าสมมติเมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้เนี่ย ผมจะเลือกเลือดนะผมจะเลือกอันที่เพิ่มเลือดมอนระดับสามนะครับระดับสามคือมันไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับเรานะครับถึงไม่มีโกโจก็ยังได้อยู่นะครับคือเราไม่มีโกโจก็เลือกได้อยู่แหละสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเลือกท้ายๆหน่อยเลือกช่วงแรกๆไม่ได้ถ้าเลือกช่วงแรกๆมันจะตีไม่ทันไม่ไหวอะแตกเออ wave สิบเจ็ดมึงเลือดกันเป็นสองแสนเลยเหรอโอเคตอนนี้อีกิทผมก็ full เอ โอ อี นะตันละเรียบร้อยโอเคพออีกิทผมเป็น full เอ โอ อี แล้วนะครับผมจะอัพไอซงจินวูนะครับผมอุ๊ย เลือดระดับสี่ เอาไงดีวะ เอาดิระดับสี่ก็มาดิ ผมเอาซงจินวูต่อเลยครับเพื่อ เพื่อกด skill นะครับจะได้ buff ให้อีกริดได้นะครับผมผมว่าตอนนี้เราอาจจะต้องหยุด หยุดการเลือก buff มอนละเลือดเนี่ยไม่เอาละไม่พอไม่เอาละเลือดหยุดเลย เออเลือดนี่คือหยุดเลยนะฮะเราไม่เอาแล้วนะฮะ <laughs> แต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าสมมุติมันยังไปพอไปได้เนี่ยอาจจะเอาเพิ่มแต่ถ้ามันพอไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ อาจจะต้องพักไว้ก่อนเลย เอก็พยายามวิ่งดูยันด้วยนะครับผมเราจะได้แบบเอามากดระเบิดรัวๆได้นะยันก็จะมีตามจุดที่ผมบอกแหละผมบอกไปยังอ่ะเดี๋ยว ถ้ายังไม่ได้บอกเดี๋ยวบอกอีกรอบอ่ะ ตรงนี้นะครับอ่าด้านข้างนะครับบริเวณนี้นะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหนึ่งใบซึ่งมันแยกกันนะระหว่างตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยแยกกันนะครับอันนี้คือเป็นในตัวบ้าน ตัวบ้านเนี่ยจะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เออสองฝั่งข้างนอกก็เหมือนกันฝั่งขวาบริเวณนี้ฝั่งซ้ายบริเวณนี้เออข้างนอกนะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็ข้างนอกด้านซ้ายข้างนอกด้านขวาโอโอโอ อ่ะผมเอาอันนี้ไป อ่ะข้างนอกด้านซ้ายข้างนอกด้านขวาแล้วก็บริเวณตัวบ้าน ตรงนี้นะครับเนี่ยกำแพงตรงนี้หนึ่งนะฮะตรงนี้หนึ่งใบแล้วก็ มันจะแปะตรงนี้หนึ่งใบซงจินวูเรียก เรียกทหารเงามาเลยครับจะได้ buff ให้อีกริดตีแรงขึ้นนะครับผม damage ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้านะครับ จริงเอาอีกิตให้ได้ damage สักแสนแปดผมว่ากำลังสวยอาจจะต้องเอาหา buff damage มาเพิ่ม เออเดี๋ยวเดี๋ยวทหารเงามันชนก็ได้ damage เพิ่มเนาะโอเคตอนนี้ก็ยังถือว่า chill อยู่ในระดับหนึ่งอะนะ เออ chill อยู่ chill อยู่ยัง chill อยู่ผมว่าน่าจะยัง chill อยู่แหละเคอีกิทก็ตันแล้วตัวต่อไปอะไรนะซงจินวูเฮ้ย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  buff เขียวอันนี้ควรเอาครับสำหรับใครที่เอาตัวแบบ skill กดมาควรเอา buff เขียวมาครับมันจะลด cooldown ครึ่งหนึ่งสมมุติตอนนี้ skill cooldown หนึ่งร้อยวิมันก็จะลดเหลือห้าสิบวิถ้าเกิดเราเลือกมาสองอันอะสมมติรอบแรกรอบแรกจากร้อยเหลือห้าสิบ เราเลือกรอบสองเนี่ยมันก็จะจากห้าสิบเหลือยี่สิบห้าแบบนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเอาตัว skill กดมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโกงมากนะครับไอ้ buff buff เชียเนี่ย เออโกงจริง อย่างโกโจอย่างเงี้ยโอ้โหหยุดเวลารัวๆหยุดไส้แตกอะมอนยังไม่ทันเดินนะหยุดเวลาอีกแล้วเออโกงจัดโอเคซงจินวูผมก็ตันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามอนมอนที่มีเลือดม่วงแบบนี้นะครับให้เรากดยันครับ นี่มันถึงจะตีเข้าเลือดนะครับอ๋อแล้วก็เวลาเวลาเราเลือกลด cooldown มาเนี่ยเราต้องรอให้ cooldown เก่ามันหมดก่อนนะมันถึงจะกดได้นะครับ เออมันจะ มันจะแบบเป๋อๆนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมอัพเป็นเอ่อเอาอูซุยแล้วกันเอา Full แอล อี ก่อนตีเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะอ่าเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วให้มอนหน่อย ขอเร่งเงินนิดนึงฮะ เป้าหมายของเราคือการลงให้ได้สัก สามพัน วิญญาณนะครับผมเพราะฉะนั้นขอเร่งเร่งนิดนึง ว่า buff มอนตอนนี้เรามีน้อยเนาะนี่โชคดีเราได้อันนี้มานะที่แบบ คือมันได้ฟรีๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง buff ให้มอนโหดขึ้นด้วยอ่ะอันนี้คือดวงดีมากใครเจออันนี้คือกดเลยโอเคเราเอา เอานี้มา เพิ่มความโหดให้มอนมันหน่อย เดี๋ยวหาว่าแบบเอ้ยพี่แม่งไม่เพิ่มความโหดให้มอนเลย ตอนนี้นะครับมอนนะครับโอกาสหลบนะครับหก หกหนึ่งหกสองสองสามแปดหกสี่ยี่สิบสี่โอกาสหลบยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์บวกอันนี้ สี่หนึ่งสี่สามแปดสามสองสี่สี่สิบหกยี่สิบสี่บวกสิบหก โอกาสหลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมตอนเนี้ย ตอนนี้มอนโอกาสหลบ damage เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเหลือเบจิต้าเนาะอัพเบจิต้าตันก็น่าจะจบละตอนนี้ผมว่าผมน่าจะไม่เอา buff มอนแล้วล่ะ เหมือนมัน เอาเพิ่มไม่น่าไหวแล้วจริงๆเราได้ยันมาก็กดๆไปครับนี่ไงนี่ไงมีกำแพงบ้านอ่ะอ่านี่มีตรงกลางด้วยได้มาก็กดๆไปครับระเบิดระเบิดไปนี่อยู่บนโต๊ะเห็นไหม อ่านี่ผมต้องเอาต้องเอาตัวเองละอันนี้ต้องเอาตัวเองแล้วจริง เริ่มไม่ไหวแล้วฮะก็พยายามแบบปนๆกันไปเรา buff ตัวเองได้เราก็ buff ศัตรู buff ตัวเอง buff ศัตรู buff ตัวเอง buff ศัตรูเงี้ยก็นั่นแหละผสมผสมกันไปครับ buff ศัตรูอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะฮะ buff ตัวเองอย่างเดียวมันก็ <laughs> มันก็จะเกินไปนะโอเคผมอัพเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้เออใช่ป่ะมีอ่าสี่ตัว เออเสร็จหมดละ เหลือแค่อัพฮารุกะลินแค่นั้นจบหมดเกลี้ยงโอ้ยมันก็ขยันมาให้เราเลือกจังเลยกูตีไม่ไหวแล้วเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมปรับเบจิต้าเป็น strongest นะครับผมให้มันตีพวกตัวเกาะตัวโล่ตัวอะไรตีมันแตกๆไปอ่ะ เออไม่ไหวจะเคลียร์ละเยอะเกินโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วได้อะไรได้อะไรได้อะไรได้เพิ่มระยะมาด้วยนะนิดหน่อยเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมมีวิญญาณอยู่ สามพัน แล้วนะครับ บอกเลยว่าต้องขอบคุณในอันนี้จริงๆนะฮาเวดเนี่ย ของดีจริง อ่ะกดยันระเบิดไป ต้องเก็บยันระเบิดไว้ตอนบอสออกด้วยนะเพราะบางทีมันมีบอสที่ที่มันแบบเป็นโลม่วงอ่ะ เออเราเราต้องกดนะฮะถ้าไม่กดนี่ตีไม่เข้านะครับอ่ะกดไปอีก แล้วตอนนี้บอส wave สี่สิบก็เท่าไหร่เนี่ยเหลือเลือดสองล้านหนึ่งล้านแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย ได้อีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย ดวงผมมันมาจังวะใครจะเป็นเศรษฐีชั้นนะสี่ชั้นนะสี่ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ไอจะมามันก็มาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยอะนะ ดวงผมแม่งโคตรหมาน ของแท้อืมตอนนี้เวฟสี่สิบห้าแล้วก็ เราเลือกได้นะเราจะเป็นระยะหรือระยะระยะยี่สิบไปเลยมันจะได้แบบตีแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไกลฮะ นี่อีกิทแม่งตียันบ่ออะทั้งแมปโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเอาอย่างเรื่องเฮ้ย เอาดิ uncommon loot สองแล้วผมตึงจัดไงโหผมได้แต่ของดีๆว่ะตาเนี้ยไม่มีโกโจแต่กูล่อไปสี่พันหก มันต้องดวงจริงๆนะคุณผู้ดู คือหนึ่งดวงเลยได้อันเนี้ยมาหนึ่ง ไม่พอครับได้อันที่สองอีก เออแล้วคือแบบเนี่ย เราได้อันเนี้ยสองรอบได้อันนี้อีกรอบหนึ่ง คือแบบเฮ้ย ดวงผมโคตรมาปกติเซตนี้แม่งไม่น่าจะถึง สี่พันหกร้อย ด้วยนะ เออแต่ผมได้ไปแล้วไงผมแม่งตึงไง กดเลยครับ เก็บการ์ดมาอีก กดอีก เก็บมากดกดให้หมดอ่ะ เออ อย่าไปงกอย่าไปงกกดกดให้หมดอ่ะตังก็เหลือไม่รู้จะทำอะไรสองแสนอ่ะอัพน้องลินไปตานี้มันผมแม่งมาจริงว่ะดวงแม่งมาจัดเลยอ่ะ
อ่ะเหลือแค่บอสแล้วมั้ง ไป นอนรอเลยฮะ บอสเหลือเลือดห้าล้าน ไม่รอดอยู่แล้วนะ เรียบร้อยได้ สี่พันหกร้อยหกสิบหก นะครับผม
โคตรสุด นะ ดวงอ่ะมันก็คือฝีมืออย่างหนึ่งนั่นแหละเออ ก็นั่นแหละฮะคลิปนี้ก็ไม่ได้มาสอนอะไรหรอกครับก็คือด่านอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเลือก buff เลือก buff ไปมันก็เล่นตามสถานการณ์อะเนาะก็สอนอะไรได้ไม่มากหรอกก็ได้แต่แบบแนะนำว่าแบบเฮ้ยเอาตัวไหนมาเล่นดีอะไรเงี้ยก็ แนะนำครับควรเอาโกโจมาครับถ้าถ้าคุณอยากให้มันแบบเลือก buff มอนให้โหดขึ้นได้เยอะๆนะ ก็เอาโกโจมาเพราะว่าโกโจมันหยุดเวลาได้เนาะ และยิ่งถ้าโกโจบวกกับ buff อันนี้นะครับบอกเลยว่าหยุดเวลารัวๆโหดมากคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมก็ นั่นแหละ ดวงก็คือฝีมืออย่างหนึ่งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย